ท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ <c oughs> ก็จะพูดถึงมหาปฏิปทานสูตรในข้อที่ว่าดิอิิยาบทคำวิริยาบทนี่แปลว่าการเคลื่อนไหวตามพระบาลีขอพระบาลีมาอ่านให้ฟังก่อน พระบาลีได้กล่าวว่าดูก่อนพิสุทหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุเมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เราเดินอยู่เมื่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรายืนอยู่หรือมันนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่เมื่อนอนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานอนอยู่ เมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไวแล้วอย่างใดก็ย่อมรู้ชัดอาการอย่างนั้นดังนี้พิสุทั้งหลายย่อมพิจารณาเห้งกายภายในกายบ้างย่อมพิจารณากายในกายเห็นในเห็นกายภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห้งกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างหรือมีสติอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกือเธือนั้นเพียงแต่สักว่ารู้ เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดจยูด่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ <c oughs> นี่สำหรับข้อนี้ตามพระบาลีท่าน,สนแสดงออกเห็นชัดในด้านอธิยาบท <c oughs> ว่าเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะ,นอ,าจะนอนอยู่ก็ดีท <c oughs> ั้งนี้ก็ขอให้ทราบว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบรมครูมีความประสงค์ให้ใช้สติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ การฝึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็เป็นการฝึกสมาธินั่นเองสมาธิประ,ะการตั้งใจและบางท่านอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมการนอนก็ดีการนั่งก็ดีการยืนก็กยืนก็ดีการเดินก็ดีทำไมมันจะจึงเป็นประโยชน์กับการเจริญสมาธิ นี่คำว่าสมาธิเดือการตั้งใจเรื่องการนึกขึ้นมาได้ไอ้การตั้งใจนี่ก็เรียกว่าการทรงตัวเองทรงจิตไว้ในาการที่เราทรงอยู่เวลาเราเดินเรารู้ว่าเดินแล้วก้าวเท้าซ้ายรู้ว่าก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาก็รู้ว่าก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าสั้นหรือยาวก็รู้ว่าก้าวเท้าสั้นหรือยาวจะเดินไปข้างหน้าก็รู้ว่าเดินไปข้างหน้าจะถอยมาข้างหลังก็รู้ว่าถอยมาข้างหลังนี่ไปไป,ไปมามาไปได้เอาสัมปชัญญะเข้ามาบวกเข้าอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> เป็นอันวาองค์สมเด็จพระบระทิทีแก้วให้ทําสติทรงจิตไว้ว่าเราควรจะรู้ว่าเวลานี้เราอยู่ในสภาพเช่นไร ในการเดินการยืนการนอนการนั่งเรามีเป็นปกติแต่ถ้าว่าจิตของเราลืมคิดท่านเคยคิดไปาหรือเปล่าขณะที่เดินอยู่ท่านมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเดินท่านเคยคิดบ้างไหมหรือว,ว่าเรานั่งอยู่เรามีความรู้สึกว่าเวลานี้เรานั่ง เรนอนหรือเดยืนเดินยืนก็เหมือนกัน <c oughs> โดยมากเราไม่ได้เอาจิตเข้าไปคิดในเรื่องนี้เป็นสำคัญเราทำความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่านั่งคือเราจะนั่งเพื่อทำธุระกิจอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเราจะยืนเพื่อทำธุระกิจอย่างใดอย่างหนึ่งเราเดินเพื่อไปธุระที่ไหน เรานอนเพื่อพักผ่อนร่างกายความรู้สึกมันรู้สึกตอนปลายไม่ใช่ตอนตน้นไม่ใช่รู้ว่าเรายืนเราเดินเรานอนไปรู้สึกเอาตอนธุระที่เราจะพึงทำอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเห็นว่าอารมณ์อย่างนี้ของท่านและบรรดาพวกเราทั้งหลายยังหยาบอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูจึงได้ทรงแนะนำ ให้ใช้เวลายืนเวลาเดินเวลานอนเวลานั่งให้ทำความรู้สึกไว้โดยว่าเวลานี้เราทำอะไรนี่เป็นจุดแรกถ้าเราคิดได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าอารมณ์ฝึกการในสมาธิในลักษณะเองการเคลื่อนไหวของทางร่างกายคราวนี้เราก็มาพูดถึงการเดิน <c oughs> เอาการเดินก่อนการเดินนี้เรียกกันว่าจงกรมที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมาจะสงสัยว่าจงกรมนี่เขาทำกันยังไงความจริงคําว่าจงกรมนี่เขาแปลว่าเดินนี่เวลาเดินจงกรมแล้วต้องตั้งท่าแบบไหนบ้างล่ะต้องใช้เนื้อที่ยาวเท่าไรใช้เนื้อที่กว้างเท่าไร่ แล้วเดินแบบไหนมันจึงจะถูกนี่เคยได้ฟังบรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายมาถามก็นยุดเสมอ <c oughs> ว่าในที่บานสถานท่านอาจารย์ท่านแนะนำว่าต้องเดินแบบนี้มันถึงจะถูกต้องเดินแบบนั้นต้องใช้หน้าที่กว้างเท่านี้ใช้หน้าที่กว้างเท่านั้นและว่าตามพระบาลีในมหาสติปทานานสาสร อ่านให้ท่านฟังแล้วไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าจะวางท่าไว้เลยไจะต้องเดินท่าไหนมันถึงจะถูกนี่พระพุทธเจ้ามม่ได้บอกบอกแต่เพียงว่าถ้าเราเดินเราก็รู้ว่าเราเดินเรายืนเราก็รู้ว่าเรายืนเรานั่งเราก็รู้ว่าเรานั่งเรานอนเราก็รู้เรานอนตอนนี้ท่านเรียกว่าสม,มถะภาวนา นี้ถ้าเราเดินกันอยู่ก็ขอตอบท่าง่ายๆว่าจงกลุมนี้แปลว่าเดิน <c oughs> ก็คือเดินแบบปกติธรรมดานั่นเองไม่ต้องไปตั้งท่ายกยกอย่างๆก็ทำท่าจะยกมั่งจะย่างมั่งจะย่องมั่งอะไรท่านี้ไม่ต้องถ้าคืนทำแบบนั้นแล้วก็ไม่ทันกิน พระพุทธเจ้ามีความประสงค์อย่างเดียวว่าถ้าเราเดินอยู่จงรู้ว่าเวลานี้เราเดินทําสติสัมปชัญญะของเราให้มันทันนี่จะใช้พื้นที่ยาวเท่าไร่กว้างเท่าไหรไม่จํากัดเราพอใจเท่าไรแล้วก็ใช้พื้นที่เท่านั้นหรือว่าเรามีพื้นที่เท่าไรเราก็ใช้เท่านั้น ถ้าเรามีที่เฉพาะในห้องนอนของเราแล้วก็เดินในห้องนอนของเราก็ใช้ได้เดินกลับไปกลับมากลับมากลับไปเวลาจะเดินก็จงทําสติชบสัมปชัญญ,ญให้รู้ว่าเวลานี้เรากําลังเดินอยู่นี่เฉพาะเรื่องนี้นะเวลานั่งก็เหมือนกันนอนยืนก็เหมือนกันวันนี้เราจะซ้อมเรื่องการเฉพาะเดินอย่างเดียวในตอนนี้ ถ้าเราจะเดินให้ดีเราจะทำยังไง <c oughs> ถ้าจะเดินให้ดีเราก็รู้ว่าขณะนี้เราเดินขณะที่เราเดินนั่นก็ควรจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่เรากำลังจเจริญอยู่ใช้ควบคู่กันไปด้วยเช่นเราจเจริญพุทธานุสติกรรมฐานเก้าเท่าแรกก็พุทธเก้าเท่าที่สองก็โท แล้วเดินแบบธรรมดาธรรมดาการเดินแม้แต่เดินไปธุระเดินไปบินธรบาตเดินไปทำกิจการงานก็ควรใช้อารมณ์นี้ไว้ด้วยเพื่ออารมณ์จิตไม่ว่างแจกขุศลให้มันรู้ทั้งโดนรู้ทั้งคำภาวนา <c oughs> ตอนนี้สมมติว่าถ้าเรายังภาวนาไม่ถนัดหรือว่าเราเป็นคนใช้พิจารณาเป็นสำคัญ เราก็ต้องการจะฟังธรรมะข้อใดข้อหนึ่งที่กํำลังศึกษาที่กํำลังไข่ครวนที่กําลังพิจารณาอยู่ล้วก็เอาธรรมะข้อองค์สมเด็จพระบรมครูเพราะสมัยนี้มีเครื่องอุปกรณ์ใช้มาก <c oughs> ใช้เครื่องบันทึกเสียงสะพายไปด้วยเราจะฟังอะไรขณะที่เดินแล้วก็เดินฟังไปด้วย เดินไปรู้ว่าเราเดินหูเราก็รู้ได้ยินเสียงใจเราก็นึกทราบรู้ว่าเสียงนั้นพูดว่าอย่างไงพร้อมกันไปนั้นถ้าเราฟังเสียงธรรมะโดยเฉพาะว่านี่เป็นเสียงธรรมที่เราต้องการเราหูเรารู้เสียงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ชื่อว่าจิตของท่านก็มีสมาธิจากการฟังเสียง ถ้าเรารู้จากการเดินด้วยเ่ชื่อว่ามีสภาธิสมาธิในฐานะที่เราเป็นผู้เดินไปด้วยนี่เป็นอันว่าสมาธิเราได้ถึงสองจุดแต่หากว่าเราจะไม่ใช้อย่างนั้นเราใช้เสียงที่มีการพิจารณาเป็นสำคัญในด้านมิปัสนายญาณหรือว่าในด้านสมถภาวนา ขณะที่เราฟังเสียงนั้นแล้วก็ไข้ควรคไปตามเสียงนั้นด้วยช่วยให้มีความรู้สึกเห็นจริงเห็นจังตามธรรมะส่วนนั้นอย่างนี้ก็จะได้ผลในการพิจารณาเป็นอันว่าการเดินของเราถ้าเราไม่ภาวนาอะไรเลยก็รู้จักการเดินยะการเดินหรือการนั่งการนอนการยืนให้จิตรู้อยู่ ถ้าเราต้องการกําไรในส่วนนี้เราก็ภาวนาไปด้วยเราก็พิจารณาไปด้วยกรรมาฐานกองใดท่านได้จากการเดินกรรมาฐานกองนั้นเสื่อมยาก้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าจะนั่งอยู่หรือนอนอยู่หรือยืนอยู่ก็เหมือนกันแล้วก็ใคร่ควรพระธรรมกรรมฐานนิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ด้วย ไม่ใช่รู้แต่นั่งแต่นอนแต่ยืนแต่เดินแต่ความจริงพระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ให้รู้จำกัดเฉพาะว่ารู้ยืนรู้ดอนรู้เดิน,ร,ดนรู้นอนรู้นั่งพระพุทธท่านสอนไม่มากตอนนี้ถ้าจะพูดกันแค่นี้อย่างเดียวก็จะเป็นเรื่องสั้นสำหรับท่านไปว่าเดี๋ยวจะไปเดินเฉยๆก็จะเสียเวลาเปล่า เพราะว่ากรรมาฐานข้อคิดกว่าจะถึงมันก็อยู่นานถ้า <c oughs> วันนี้ยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงแน่ในข้อตอนปลายเป็นอันว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงเอากำไรในการเดินอยู่ก็ดีในการนั่งอยู่ก็ดีในการนอนอยู่ก็ดีในการเย็ยนอยู่ก็ดีด้วยการพิจารณาหรือภาวนาสมถกรรมฐา,มา,ฐานวิปัสสนา,ากรรมาฐานไปด้วย ตัวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการปัจจุบันที่พระองค์ดกทรงเคยทรงตัดว่าเวลาผมเดินไปไหนว่างจากกิจผมจะเดินเวลาหนึ่งชั่วโมงผมก็เ,เทปสะพายไปด้วยเปิดเทพฟังฟังสองหน้าฟังไปฟังรู้เรื่องแล้วก็ทรงคิดตามด้วย ถ้าต้องการเดินสองชั่วโมงก็ฟังเทปสี่หน้านี่พระองค์ทำอย่างนี้ในเวลาที่พระองค์ทรงว่างอยู่พระองค์เวลาประทับนั่งหรือประทับนอนพระองค์ก็ทรงเปิดเทปฟังเพื่อจิตไม่ว่างจากกุศล นี่สำหรับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนถ้าอยาพูดกันไปเรามีกำไรมากกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชภาระมากกว่าจะมีภาร,ระว่างใช้กำลังจิตได้จริงๆก็แสนที่ยากใช้เวลาตอนดึกสำหรับพวกเราเราพุทธบริษัทมีเวลาตลอดวัน ยิ่งเวลานี้งานก่อสร้างหมดไปแล้วจะเหลืออยู่ก็เป็นภารกิจของช่างเราจะมีงานอะไรบ้างก็เล็กๆน้อยๆเวลานั่งอยู่ก็ดียืนอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีเราก็ควรจะฟังเสียงธรรมะไปด้วยหรือว่าถ้าไม่ฟังเสียงธรรมะก็ใช้เวลานั่นพิจารณาหรือภาวนาไปด้วย อย่าปล่อยกําลังใจของเราให้ว่างอยู่ได้ไร้ประโยชน์ถ้าจิตของท่านว่างอยู่จากการภาวนาและพิจารณาก็ถือว่าท่านขาดทุนเพราะเวลาของท่านมีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิธิบาท4จรณะสิบห้าบารมีสิเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะที่มีความสำคัญที่สุดก็คือบารมีสิบระการต้องให้ติดใจบรรดาท่านหลายอยู่เป็นปกติแล้วควบคุมด้วยิบาติสีระการและมัตตวางด้วยจรณะสิบถ้าจิตของท่านหลายทรงอยู่อย่างนี้แล้วท่านจะใช้คำภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ตามความรู้สึกจะเป็นสมาธิได้ง่าย และอารมณ์ของวิปัสสนาญาณก็จะแจ่มใสผลประโยชน์จะพึงเกิดกับท่าน <c oughs> ตอนนี้เราก็มาหันกันว่าทอี่ิิยาบทที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าในขณะที่เรานั่งอยู่ก็ดีเรายืนอยู่ก็ดีเราเดินอยู่ก็ดีเรานอนอยู่ก็ดีนอกจากจะมีจิตกำหนดรู้แล้วองค์สมเด็จพระบรทิพแก้ว ทรงแนะนำในด้านวิปัสสนาญาณไว้ด้วยเป็นอันวา่าการรู้ยืนรู้เดินรู้นอนรู้นั่งนี่เป็นสมถะภาวนาตัวทรงอารมณ์รู้เป็นตัวสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปเลยเพองกล่าวว่าพิสุย่อมพิจรารณาแห่งกายในกายบ้างภายในภายในบ้าง พิจารณาแห่งกายในกายเป็นกายภายนอกบ้างก็หมายความว่าดูตัวเราเองบ้างดูตัวของบุคคลอื่นบ้าง <c oughs> ดูตัวเราเรียกว่าพิจารณาในในกายของเราถ้าดูบุคคลอื่นก็เชื่อว่าพิจารณากายของบุคคลอื่นเรียกว่ากายภายนอกนั่นแปลว่าย่อมพิจารณาแห่งกายในกาย ทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างเื่อดูทั้งกายเราและกายเขาดูตรงนี้โดนตรงไหนกัน,น,นถ้าเราจะดูด้านสมถะภาวนาก็เห็นว่าร่างกายนี้เต็มบริความสุขปรกเมื่อการสามสิบสองมิลจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันเต็มบริความสุขปรกนี่ดูแบบสมถะภาวนา ในะร่างกายนี้จะมีความตายเป็นที่สุดไม่สามารถจะทรงอยู่ได้ทั้งกายเราและกายเขาตอนนี้ถ้าดูแบบธรรมดาก็ดูว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเป็นทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายเป็นอนัตตามีความตายเป็นอที่สุด อย่างนี้มันเป็นธรรมดาของร่างกายซึ่งไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงไปไดน้นี่กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างนี่พิจารณาว่าร่างกายขอเราในตอนแรกออกจากคัรมารดามันเล็กนี่ต่อมามันเกิดขึ้นม,มีอาการเพิ่มเติมในอวัยวะภายใน หมายความว่าสร้างอวัยวะภายในที่มันมีอาการ32ครบมันค่อยๆโตขึ้นทีละน้อยละน้อยนี่แสดงว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นนี่เป็นนว่าร่างกายไม่สมสภาพมันโตขึ้นนี่ก็ะน้กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาว่าร่างกายมันเสื่อมไปบ้าง นี่เป็นว่าร่างกายนี่ตามธรรมดาของมันมันมีความเจริญขึ้นจากความเป็นเด็กและพร้อมกันนั้นมันก็มีความเสื่อมเสื่อมตรงไหนเพราะว่าของเก่าหมดไปของใหม่เข้ามาแทนที่ในขณะที่เป็นเด็กถ้าไม่มีอาหารเข้ามาหล่อเลี้ยงมันก็ตาย แต่ว่าที่มันไม่ตายเพราะมีอาหารใหม่เข้าไปหล่อเลี้ยงแต่ความจริงของเก่ามันก็เสื่อมสลายไปของใหม่เข้ามาแทนที่นี่เรียกวันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปมันเกิดขึ้นมาควา,า,ามเกิดกับความเสื่อมขึ้นมันมีพร้อมๆกันเมื่อของใหม่เข้าไปของเก่าหมดไปนี่ของใหม่ทําให้เกิดของเก่าทําให้เสื่อมนี่เป็นตอนเด็ก นี่มาถึงความเป็นผู้ใหญ่เมื่อร่างกายเราเข้าถึงความเป็นหนุม่มเป็นสาวชื่ว่ามันจเจริญเต็มที่แล้วตอนนิ้ไปมันก็เริ่มมีความเสื่อมถอยหลังลงไปมีความทุดโทมลงแก่ลงไปทีละน้อยละน้อยนี่แป่การเสื่อมอย่างนี้ท่านบอกว่าให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเป็นเจ้าขี้เจ้าการ เข้าไปบังคับว่าจงยาแก่จงยาเสื่อมจงจเริงขึ้นเป็นปกติถึงแม้ว่าเราจะคิดอย่างนี้เราจะทําอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะธรรม,ดา,าม,มดามันเป็นอย่างนั้นเมื่อธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเราก็ทําใจไปเบกขาว่ามันจะ,จะเจริญขึ้นก็เรื่องของมันมันยาเสื่อมไปนี่มันก็เรื่องของมัน และพระองค์ทรงตัดต่อไปว่าย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปภายในกายนี่ถือว่าความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปก็ดีมันเป็นปกติธรรมดาของมันเราไม่ยุ่งตัวไม่ยุ่งเขาเรียกว่าสังขารุปเกขาย,ยาน <c oughs> หรือว่าวางเฉยในร่างกายนั้นเสีย วันนี้เมื่อธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนั้นมันจะเจริญก็เชิญเจริญขึ้นมันจะเสื่อมก็เชิญมันเสื่อมมันเป็นเรื่องของมันถ้าพูดว่าเรื่องของมันถ้าเราจะกล่าวว่าถ้าเราคําว่าเรานี่มันเป็นใครก็ต้องตอบว่าเราคือจิตที่เข้ามาใสยกายอยู่ชั่วคราวเท่านั้นร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว ในร่างกายไอ้บ้านหลังนี้มันมีความเสื่อมเป็นปกติเราก็ย่อมรู้ในการเสื่อมก็คิดว่าอาการเสื่อมก็มันอย่างนี้มีเป็นธรรมดาในไม่ช้ามันก็จะพังนี่ต่อไปท่านกล่าวว่าก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอเท่านั้นแต่ว่าเพียงแต่ศักแต่ว่าเป็นที่รู้อยู่ นี่หมายความว่าองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ้าเจ้าให้วางภาระในกายเสียเพราะเจ้ากายนี้มันเหมือนกับตุกตาที่วางอยู่ข้างหน้าของเราเมื่อตัวตานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ขวงเราเราก็ไม่สนใจอะไรมันคําว่าไม่สนใจในที่นี้ก็หมายถึงความว่าเราไม่ได้ผูกไม่ได้พันมันจนเกินไป มันจะทรงอยู่ก็เชิญทรงอยู่มันจะพังก็เชิญพังมันไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเรามีอย่างเดียวถ้าร่างกายทรงอยู่เราก็ทนุบำรุงเพื่อเป็นที่อาศัยเพื่อทางกําลังใจของเราให้บริสุทธิ์โดยรู้จากสภาวะตามความเป็นจริงฟังของท่านไปก่อนท่านกล่าวว่าเพียงเดชะสักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึก นั่นบอกว่าร่างกายนี้ให้มันเป็นที่อาศัยที่ระลึกเราวีความรู้สึกเท่านั้น่านบอกว่าต่อไปว่าย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรด้วยและก็ไม่ยึดถืออะไรทุกอย่างในโลกเสีนด้วยพิสุดทั้งหลายที่สุดย่อมพิจารณาในกายในกายเนืองเนืองอย่างนี้นี่เมื่อสรุปความแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้ว ก็ทรงแนะนำให้บรนดาท่านทั้งหลายเห็นว่ากายนี้มีตามปกติมีความเสื่อมขึ้นในเบื้องต้นมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมขึ้นในทานกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดแล้วก็ทำจิตรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเพียงที่อาศัยของเราชั่วคราวเท่านั้น จงอย่าติดในกายเสียเลย <c oughs> ว่ากายนี้จะแก่ก็เชิญแก่กายแย่พังก็เชิญพังแล้วนอกจากนั้นก็จงอย่าประยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกด้วยคือเราไม่ยึดถือกายว่าเป็นเราเป็นของเราด้วยไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราด้วย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราหามาได้แล้วก็ถือว่าเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยชั่วคราวในสมัยที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติท่านเรียกว่าสังขารุปเปกขายานคือวางเฉยในขันห้า เมื่อวางเฉยในกันหจิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดา,ามหวันไหวในขณะที่กายจะพังย่อมไม่ปรากฏแก่จิตของเราความหวันไหวในเมื่อเราจะจากทรัพย์สินทั้งหลายหรือบคุคคลเป็นที่รักก็ย่อมไม่มีในจิตของเราเพราะเรามีความรู้สึกอยู่ว่ากายเราก็ดีกายของบคุคคลอื่นก็ดี มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเขามันเป็นทีเน่เป็นจุดที่อาศัยเป็นเรือนที่อาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็เราละ่ะตาขืนเราจะมีร่างกายอย่างนี้ต่อไปความเดือดร้อนความเป็นทุกข์ก็ย่อมปรากฏอีกถ้าเราวางภาระคือร่างกายเส้นได้ตามพระบาลีที่กล่าวว่าเตสังวูปสโมสุขโข นึ่งแปลเป็นใจความว่าการเข้าไปสงบก,กายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าเราเป็นผู้ไม่มีกายเราเป็นผู้ไม่ยึดถือกายเราเป็นผู้ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเราไม่มีความผูกพันในโลกทั้งหมดจะเป็นเราร่างกายของเราก็ดีร่างกายรองเข้าก็ดีสัพววัตถุก็ดี รวมความว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเปลนเป็นนิจจังคือว่าเป็นโลกนี้มีอันที่จะต้องสลายตัวไปในที่สุดเรามีอารมณ์ไม่ยึดไม่ถืออย่างนี้ถ้าที่จะกล่าวกันตามภาษาบาลีชัดๆก็แสดงว่าองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาคให้เราจเจริญสกายทิฏฐิทำลายมานะทิฏฐิความถือตัวถือต,อตน ความยึดถือร่างกายว่าเป็นคนเป็นสัตว์ที่หมดตามที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดากล่าวว่าท่านคนนั้นทำลายอาวิชชาคือความโง่สิได้เมื่อทำได้ถึงจุดนี้ก็สแสดงว่าท่านหลายมีจิตเข้าถึงความเป็นอรหัตผลจื่ว,ว่าเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอรบันดาบรรดาเพื่อนบิสุทั้งหลายโดยทุนหนนา สำหรับเวลาที่จะแนะนำกันในวันนี้ก็หมดลงแล้วต่อตีนี้ไปขบรรดาท่านหลายพยายามทรงกายตามอธัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้และจงทำจิตใจของท่านให้ทรงสติสัพจัญญะตามพระทำคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจินวรบรมศา,าสมดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เป็นไปตามอตัตยาสายของท่านจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควรสวัสดี